สวัสดีครับ ผมท็อปร้านปุ๋ยเอเวอเรสต์อำเภอสีดานะครับ วันนี้ผมมาติดตามผลงานที่ลูกค้าใช้ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ของเรานะครับผมสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดี
ครับผมเดี๋ยวรายงานตัวนิดนึงพี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อเรนุกาค่ะ อยู่บ้านแดงน้อยอำเภอบัวลายนะคะตำบลเมืองพะไลอำเภอบัวลาย นครราชสีมานะคะ
ครับ
ค่ะ
จังไหนครับที่ว่ามาใช้ปุ๋ยก่อนที่ใช้ปุ๋ยนี่เป็นยังไงข้าว
เขาตะก้อนกะใช้ปุ๋ยสูตรตั้งแต่ไปแนะนำให้ใช้ แล้วปีที่แล้วก็เลยไปเบิ้งอยุที่ดาเนาะมามีก็เลยเอามาลองทดลองก่อน5
ครับที่ร้าน
กระสอบ
ครับ
ก็ได้เพิ่มมาได้ข้าวเพิ่มมานะ เป็นตันเกือบ2 ตัน
เกือบ2 ตันนะครับ
ค่ะ
ข้าวเป็นไงแข็งแรงแตกกอดีไหมครับ
ก็แข็งแรงแต่ก็ดี
อืมความ
ถ้ามีน้ำ
ครับ
ค่ะ
ความประทับใจเป็นไง
ก็ดีปีนี้ถึงติดตาม
ติดตามต่อใช้ต่อ
ติดตามต่อใช้ต่อ
อืมครับผมตัวนี้เนาะ
อันนี้มันก็อันนี้คือใส่อันนี้ก็จะใส่รอบแรกไปแล้วรอบสองแต่ว่าก็
ครับ
ถ้าใส่เต็มสูตร กับผสมนิดหน่อยถ้าว่าเต็มสูตรก็คือผสมที่ตามที่สูตรเพิ่นบอกนะคะ
อ๋อครับ
อีเวอเรสต์5 กระสอบต่อยูเรีย1
ครับ
กระสอบ
ครับ
อันนี้ก็จะได้ผลดีเนาะค่ะปีที่แล้วก็แถวแถวนี้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ก็ว่าดีอยู่
ครับ
แต่ปีนี้
เป็นไง
หว่านข้าวช้า
ครับ <laughs> ครับ
มันก็เลยจะไม่ค่อยทันเขา
อ๋อครับ
แต่ถึงว่ามันได้ผลอยู่ก็เลยติดตาม
ครับผมก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
พี่ เรนุกามากนะครับ
ค่ะ
เนาะนะครับที่ใช้ปุ๋ยโอทูของเรานะครับผมก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านปุ๋ยเอเวอเรสต์อำเภอสีดาจังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทร 0630512659 ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใช้นะคะใช้ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นติดต่อลูกค้าได้หลายคนแล้ว
<chuckles> ค่ะ
ครับผม
ปีหน้าก็ได้
ใช้ดี ใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ
ถ้าใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ขอขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจให้ศูนย์ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ของเราอำเภอสีดานะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ